พี่เอก
Tanny ได้รับโอกาสนั้นไปแล้ว
พี่พี่พี่ผม
Tanny ไม่ยอมสแกนนะ
ฟังพี่
Tanny ทำอะไรเนี่ย
พี่พี่เอกพี่ฟังผมก่อน quest มาดูผิดพี่งะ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 งือโอ้เฮียคู่หูคู่หูต้นเกมอ่ะ
ไม่มีคนตาย
ศพมีศพ
ผมมี quest
ผมเดาว่าศพน่าจะอยู่ navigate
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครมายิงไอ้ปืนขวาบนกันบ้าง
ขวาบนมีผม
แพทเจมส์
คือคือจะบอกว่าผมมามาคนแรกเลยไอเอฟมันเสร็จก่อนกูอีกทำไมมันยิงไว
ไอ้เจมมันนัวกูอีกแล้ว
ไม่ถามไม่ใช่ถามอันนี้ถามเฉย
ตอนผมตอนผมไปผมเห็นพี่เจมส์อยู่คนแรกพี่เอฟมาทีหลังแล้วก็คนคนที่เดินมาพร้อมผมอ่ะมีมีแพทน้องพีแล้วก็มีพี่เต้ตามมาแล้วก็มีแทนนี่เดินผ่านไป
งั้นกลับมาที่คำพูดพี่เจมส์ที่ว่าพี่เอฟมาที่หลังแต่ยิงปืนเสร็จก่อน
พี่ไม่ได้ยิง
เอ้าไม่ไม่แต่แต่มึงมายืนข้างๆกูเลยนะ
คือกูแบบว่าเห็นยืนซ้อนๆกูก็เลยอยากไปซ้อนด้วย
อ๋อ
แต่แทนนี่แทนนี่เดินไป
คือมึง
ไม่เดี๋ยวนะ
คือตอนแรกอะผมไปฝั่งขวาแล้วก็รีบลงมาข้างล่างมาแถวห้องไฟแล้วตอนนี้พี่
ไม่ไอเนี่ย
พี่แทนนี่พี่แทนนี่พยายามพูดตัวเองแต่ไม่มีใครได้ยินพี่แทนนี่พี่แทนนี่บอกว่าถือว่าฟุกถือว่าพี่แทนนี่พูดไปแล้วอะ
เลย
พี่แทนนี่พูดเลย
ไอ้ก้าอย่าชนวนพี่เลยจริงๆขอร้องละ
ไม่ผมไหนน้องพี่กับพี่ฟุกวะ
พี่ฟุกไอ้เหี้ยอะไร
พี่ฟุกไปแย่แล้วเต้ไป
อุ้ยกำลังจะโหวตเลยอ่ะแล้วกล้ากล้าจะโหวตพี่ทำไมเนี่ย
ไปไปห้อง navigator กัน navigator
หายละเนียนเนียนไปห้องกล้องอ่ะก็เองนะมี quest ตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอ cooldown มาแล้วเราแฝงตัวอยู่ในห้องกล้อง ที่ผ่านแล้วถ้าเกิดเราดูห้องกล้องนี่คือน่าจะแตกแน่เลย เฮีย ยากแล้วโอ้ my god คือแตกโบแตกแน่เลยถ้าเกิดฆ่า พี่เอฟช่วยฆ่าแทนผมดีพี่ ขอร้องล่ะ
เฮ้ยไม่นะน้องพี
โอ้ถ้าพี่เอกเห็น
เดินตามพี่
แบบตรงไฟเลยอะพี่ตอนแรกผมแบบเห็นปุ่ม report แล้วผมจะแก้ไฟแต่ว่า ผมกลัวโดนไปอีกศพอะไรเงี้ยผม
ตรงไฟตรงไหนนะไอไอที่ซ่อมไฟเลยเหรอ
เห็นใครอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยพี่เพราะว่า
ใครดูกล้องอยู่เมื่อกี้
มีคุณฟุกอ่ะคุณฟุกหายดูกล้องยังตอนนั้นอ่ะ
ผมอยู่ในห้องผมไม่เห็นมีใครเลย
พี่เห็น
ผมพยายามเรียบเรียงแต่ผมคิดไม่ออกครับ
คุณฟุก
เมื่อกี้คำพูดของพี่แทนนี่บอกว่า
ใครโหวตใคร
ศพอยู่ตรงห้องไฟเลยเหรออะไรเงี้ยแบบ
ใช่กล้าคิดเหมือนพี่พี่เลยกดโหวตแทนนี่ไปแล้ว
ต่อรอบแรกที่ผมบอก
ด้วยต่อหน้าพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่โดดตอนไหนวะพี่ผมเดินทุดงทำ quest ตั้งนาน
นะเผื่อใครสนใจคือเมื่อกี้น้องพีอยู่ในห้องไฟใช่ไหมกับพี่พี่ทำ quest เสร็จก่อนพี่ต้องไปทำ quest หน้าห้องไฟต่อแล้วคือหน้าห้องไฟอ่ะพี่สวนกับพี่เอกพี่เอกเดินเข้าห้องไฟไปกับน้องพี
ใช่ตอนนั้นน่ะน้องพียังมีชีวิตอยู่ แล้วตอนไฟดับปุ๊บอ่ะน้องพีก็
ตอนพี่ออกมา
แล้ว
พี่ยังอยู่ไหม
พี่เอกยิ้มหรือเปล่า
ไม่คือคือพี่ดาวน์โหลดอยู่เดี๋ยวก่อนพี่ดาวน์โหลดอยู่ตรงตรงท่อเสร็จแล้วไอ้ตรงไอ้หน้าดาวน์โหลดมันปิดขึ้นมาตรงจอใช่ไหมแล้วพี่เห็นเลือดกระเซ็นพี่ก็เลยจะเดินลงไปเพื่อที่จะดูตรงไอ้ตรงสวิตช์ไฟอ่ะแต่กล้า report ก่อน
เออพี่
ผมไม่เข้าใจ
พี่เอกพี่เอกต้องโหวตโนพี่เอก
ทำไม
โหวตกายอ่ะ
เย้พี่เอกไม่เห็นผม
พี่เอกไม่ได้เป็นคือเจมส์ชี้เป้า
ผมไม่ไม่ไม่แค่บอก
พี่เจมส์แปลกๆนะพี่
บอกว่าให้ข้อมูล
ต้องปิดปากไอ้ก้าว่ะต้องปิดปากไอ้ก้าสงสัยพี่ทำไมก้าพี่ถามตรงๆก้าสงสัยพี่ทำไมก้าพี่ขอก้าหยุดเดี๋ยวนี้พี่ขอเย้
ใครโหวตพี่เอกรับผิดชอบเลย
เอ้าพี่เอก
บอกแล้วว่าแทนนี่
ผมโหวตพี่แทนนี่
พี่เอากระเช้าเลยไหมพี่
เจมส์ชี้เป้ามั่วซั่วเลย
เจมส์ช่วย
บอกไม่บอกเฉยๆก็มันข้อมูล
กล้าไม่ก็กล้าสงสัยพี่อ่ะพี่ต้องทำไงอ่ะ
บอกเลยว่าแทนนี่โดดท่อโชว์พี่
ไม่ผมไม่ได้โดดท่อเลยพี่
อย่าไปเกรงอาจารย์
พี่บุ๊คเป็นกับผมรอบนี้พี่บุ๊คอย่าไปเครียดเลย
อ่ะรอบนี้พี่จะปกป้องกล้าเองกล้าไม่เป็นใช่ไหมพี่เอง
พี่แทนนี่ตามผมมาทำไมเนี่ย
ไม่ไม่กล้าพี่อยากอยู่กับกล้าเฉย
เดี๋ยวก็โหวตไอ้ก้าอีกอ่ะ
ไม่ไม่โหวตไม่โหวต
พี่แทนนี่จะโหวตผมผมก็เลยโหวตก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ยระวังด้วยเนี่ย
กล้ากล้าระวังไว้
ใช่ไหม
กูก็โหวตเลยละกัน skip อ่ะ
ตามเลยละ
แน่เลย
ผม skip พี่เอ้าใครเปิดสีเนี่ยพี่
สีเขียว
เนี่ยพี่
แล้วกล้าโหวตพี่ทำไม
โหวตตัวเองด้วยทำตัวน่าสงสารไอ้กาย
กูมีสแกน
กล้ากล้าไปกับพี่เหอะ
ผมไม่ไป
อะไร
กล้าอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้กล้าหายผมต้องการคนยึดเหนี่ยวจิตใจไอ้กล้าหายไอ้กล้าอย่างดีพี่มันหายตัวไปจังไอ้กล้าอุ้ยกล้าดูกล้องปะอุ้ย
หน้าห้องไฟ
ตายนานแล้วพี่อันนี้ตายนานแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
แทนนี่
ว่า
พี่ยืนจ้องอะไรตรงกำแพง
ไหนพี่บอกว่าพี่จะตามผม
ไม่ใช่ก็หากล้าไม่เจอ
มีหนึ่งคนเดินสวนผมตรงหน้า dropship อ่ะผมจะไม่พูดชื่อเขาแล้วกันให้เขาสารภาพ
แต่มีดอกไม้เหรอ
หนึ่งคนที่เดินสวนมาเพราะว่าพี่เอกกับพี่เจมอยู่ขวา
พีป่ะผมว่าพีป่ะ
แล้วคนที่อยู่ตรงห้อง
เพราะว่าตอนหนูดูชีพจรแล้วไปเจอ
คนเดียวพี่
น่าจะเป็นศพ
มี
มีพี่กับผมนั่นแหละพี่เอกเมื่อกี้
ไอตอนที่หมุนพวงมาลัย
เจมอันนี้มันคือศพมันตัดนานแล้วอ่ะ
เดินสวนกัน
ตั้งแต่ตั้งแต่ไฟปิดแล้วพี่ว่า
ก็ไม่น่าใช่กาย
ไม่ใช่พี่บอกว่ามีคนตาย
ผมพูดได้ว่าพี่เจมส์กับพี่เอกเดินตาม
อะไรนะแพตตี้ว่าอะไรนะ
กายก็ไม่น่าใช่เพราะกายเพิ่งออกจากห้องชื้น
พี่
ใช่
พี่โบเต้พี่พี่อยู่กับ
ผมฟังมาทั้งหมดแล้ว
พี่บอกว่าเดินสวน
ผมฟังมาทั้งหมดแล้วคำพูดของพี่
ตอนนั้นมัน
พยายามจะพูดแทรกเราพี่
ตอนนั้นไม่ใช่
ไอ้ไปพี่
แล้วแล้วก็เห็นชีพจรตายพี่เลยมาดูตัว
ไอ้
ไอตอน
ไฟแอดมินแต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้สังเกตว่า
คนที่เดิน
ไปเจอน้องพีทีหลัง
คนที่เดินสวนผมตรงห้องน้ำมันอ่ะจะยอมสารภาพได้ยัง
พี่
เอ่อห้องน้ำมันผมไม่เห็นนะ
คนยืนจุ่มกำแพงอยู่แบบงงๆอ่ะ
เฉลยแล้วเข้าสู่ช่วงสิบวิสุดท้ายเราจะพูดชื่อใคร
โอ ทู คนหนึ่งห้องน้ำ
พูดชื่อสุดท้ายสิบวิจริงเหรอ
พี่โปเต้ผมจะขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งพี่
โอ้ยดูดิพี่แทนนี่
ผม
พี่โปเต้แล้ว
ไม่ไม่ตะกี้คือผมจะไม่นันพูดเลยพี่
ก็พูดมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดสีนะ
แล้วเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยสีส้ม
เฮ้ยสรุปโปเต้เหรอ
เราเราเรากล้าโหวตพี่ทำไมไหนกล้า
สงสัยว่าทำไมพี่มายืนจ้องอยู่ข้างห้อง โอ ทู มัน
ไม่ใช่พี่พี่ทำ quest แพท
เมื่อไหร่มึงจะพูดกับกูเแทน
ไม่ตะเกียไอ้ตรงเนี้ยพี่โปเต้เขายืนกับพี่ฟุกบ้านหรือไอพีอ่ะผมจำจำจำสีไม่ได้ว่ะหรือสีส้ม หายละ
พี่แทนนี่หนูลองไปยืนตรงที่พี่แบบยืนถูแล้วคือมันไม่สามารถที่จะทำ quest ได้เลยนะพี่ตรงนั้นน่ะ
ทำได้คือคือแพทฟังพี่ก่อนคือตอนแรกอะพี่ไปเดินบน
ประตูหนีบตายแหละไม่มีใครใครฆ่าคุณฟุกวะเนี่ย
อ๋อ
แทนเดี๋ยวพี่นอนไม่หลับแทนจะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
คือคือผมต้องพูดกับใครก่อน
ได้นะผมสรุปได้นะศพพี่ฟุกเนี่ย
ไอ้แทนเดี๋ยวพี่นอนไม่หลับแทนจะพูดอะไรเนี่ย
พี่ก็คือตอนแรกอะที่ผมออกจากห้องแอดมินตอนเกมตะกี้คือผมเห็นเอ่อ
อ้าว
ฮัลโหล
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมผมเห็นพี่ฟุกอ่ะเขายืนกดอุณหภูมิตรงลาวาอยู่แต่คือแบบว่าไม่มั่นใจว่าเป็นพี่โปเต้หรือว่าพีหรือเปล่า
ไม่ศพมันอยู่ห้องไฟแทนนี่ฮัลโหล
อ้าวอ้าวมันไปห้องไฟแล้วเหรอ
นี่คือ
ไม่แต่
แทนจะพูดกับพี่แล้วพี่
อ้าวอ้าวศพอยู่ห้องไฟเหรอตะกี้
โอ้โหมึงไม่ฟังพี่
อ๋อ
ศพพี่ฟุกอะสรุปแล้วคือตายฟรี
พี่ผมมีคำถามค่ะที่ไอไอที่บอกหน้าไปถูทำ quest ไม่ได้ตรงแทนนี่หมายถึง quest อะไรตรงไหน
แพทอาจจะเข้าไปทำ โอ ทู แต่แพทเห็นพี่แทนนี่ยืนอยู่ข้างกำแพงเว้ยแล้วก็พอแพทเดินเข้าไปพี่แทนนี่ก็เหยียบขึ้นไปข้างบนก็เลยงงว่าเอ๊ะทำ quest อะไรวะตรงนั้นทาสีกำแพง
แพทแพทเราเป็นคนปกติอะเราไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะก็ได้นะแพท
ผมเอาที่ผมสงสัยแต่แรกละ
ไม่ไม่กล้ากล้าแต่คือกล้าจำได้เปล่าว่าตอนที่ไฟดับอะพี่ไปกับกล้าแล้วคือพี่โปเต้มาทีหลังแล้วออกมาคนสุดท้ายผมว่าเป็นพี่โปเต้
เดี๋ยวใช่เหรอ
แทน
พี่เอกพี่เอกแกคนเดียวนะ
ก็เห็นความคิดของผมเลย
ไม่ ต้องแทนนี่ไง
แล้วมันยังไม่เลิกหลอนพี่เลยพี่โปเต้
ผมว่าเป็นพี่โปเต้อะเพราะตะกี้คือเราไปห้องไฟกับกล้าสองคน แล้วพี่โปเต้อะมาทีหลังแล้วน่าจะออกเป็นคนสุดท้ายด้วยผมโดนขังช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมกำลังจะตายไปเนี่ยที่ไม่กล้ากดอ่ะคือจะถามว่ามีคนมีใครมีสแกนไหมกดดีไหมเนี่ยจะโดนด่าปะวะ เออมีมีใครมีสแกนไหมครับผมผมอยากไปสแกนด้วยอ่ะ
แทนนี่คือ
พี่เอกไงพี่เอกบอกว่ามีสแกนเนี่ย
นี่ไม่ได้
พี่พี่มาสแกนกันดีกว่าพี่
แรกๆเขาถามกันมานานมากแล้วนะ
ทวนลมมาโหล
ไม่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 คือคือคือผม
พี่มีตั้งนานแล้วเนี่ยกูมีสแกน
มันมันมันหลายคนพูดเกินพี่มันเลยนะเรา skip เราไปสแกนกันดีกว่า
พี่ให้โอกาสแทนนี่นะมาดูมาสแกนกับพี่แล้วเดี๋ยวพี่
ใช่พี่ผมมีสแกนจริงพี่
แทนนี่จะรอดจากราวนี้ไปสแกนหรือเปล่า
พี่มันต้องรอดดิ
พี่กลัวอะไรหรือเปล่าพี่แทนนี่
พี่พี่พี่ไม่ได้กลัวพี่
เจมเพราะว่าแทนนี่โหวตพี่สองรอบพี่ต้องเอาคืนหนึ่งรอบพี่บอกแค่นี้
เฮ้ยมันมันไม่ต้อง
แทนนี่
กายไม่สืบเลย
ผมผมขอโอกาสนี้นะครับทุกคนผมขอสแกน
ผมพูดพี่แทนนี่
กายไอ้กาย
กายมันยังเชื่อมั่นว่ะ
ฝังใจ
เฮ้ยแต่แต่ผมว่าพี่โปเต้เป็นนะ
มันต้องได้ quest มาหรือว่าต้องได้บิดมาแน่ๆเลยเดี๋ยว
สแกนกันพี่ โอ้เราคือคนมาสแกนไปขโยงเลยฮัลโหลพี่เชื่อผมได้ว่าผมมีสแกนจริงใส่ผ้าปิดปากแล้วไปสแกนกัน พี่ quest มาอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้วมอง quest ผิด พี่ผมผมผมดู quest ผิด quest มาอยู่ตรงนี้
แทนนี่คือ
พี่พี่เอก
แทนนี่ได้รับโอกาสนั้นไปแล้ว
พี่พี่พี่ผม
แทนนี่ไม่ยอมสแกนนะแทนนี่ทำอะไรเนี่ย
ฟัง พี่พี่เอกพี่พี่ฟังผมก่อนตะกี้ผมกดเช็ค quest จริงๆพี่แต่คือ quest มาดูผิดพี่ quest มาดูผิดมาอยู่ห้องไอไอที่อัดลมอะพี่
อันนี้เอาอศพเนี้ยง่ายๆไม่ใช่แทนนี่
โอ้โหอัดลมเหรออัดลมมันไกลมากเลยนะจะดูผิด
มีคนกำลังขำอยู่ผมว่าผมว่าต้องมีคนกำลังขำอยู่แน่ๆเลย
พี่แทนนี่ดีว่า
กล้าอย่าพูดชื่อพี่คนสุดท้ายกล้าพี่ขอโอกาสอีกรอบหนึ่ง
ไม่ถึงทำกับฉันได้
พี่ผมขอโอกาส
แทนนี่แทนนี่ได้โอกาสไปแล้ว
พี่มันมันดูมันดูผิดได้พี่ไอ้เฮ้ย quest มึงเสือกตกใจอะไรตรงนี้วะเนี่ยสกิปผมผมดูแล้วคือมันมันพลาดอ่ะพี่เป็นมะแต่แต่ว่าไม่ใช่พี่เอกอ่ะ
พี่เต้ศพนั้นผมไม่ได้ฆ่าจริงไอ้ก้ามันฆ่าแล้วมันโยนศพใส่ผม
แทนนี่แล้ว
ที่มันไอผมกดแท็บดูอ่ะมันอยู่ห้องชื้นพี่แต่คือแบบผมโลกอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
พี่ต้องขอบคุณแทนนี่เพราะแทนนี่ทำตัว
แล้วชื่อชื่อมันทะลุกำแพงมา
อุตส่าห์ให้โอกาส
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา